มาครับ พามาชมการอัปเกรดไฟหน้าใน Toyota Fortuner Champ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟต่ำเลยฮะ ไฟต่ำเป็น H11 ครับ ไฟต่ำเปิดฮะ ไฟต่ำในลูกแก้วครับ เปิดเลยฮะ นี่ฮะ แสงสีขาว 6,000 Kelvin Color ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้เป็น LC1 รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ สว่างขึ้นประมาณ 8 เท่านะฮะ ขอไฟสูงนะฮะ นี่ครับ ไฟสูงฮะ เส้น cut off สวยๆนะครับ เปิดสปอตไลท์ด้วยครับ fog lamp อัปเกรดเป็นของแบร์นะครับ ตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะฮะ มาดูเส้นหน่อยครับ นี่ฮะ ทั้งสูงและต่ำเลยนะครับ ไฟต่ำเป็น H11 ไฟสูงเป็น 9005 นะครับ ตัวสปอตไลท์ของแบร์เป็น 9006 นะฮะ นี่ฮะ 99 ของเดิมมาประมาณ 8 เองนะ นี่ขึ้นไป 99 ฮะ เกือบ100นะฮะ เกือบ 10 เท่าเลยนะฮะ ตัวนี้ ปิดฮะ ให้เหลือไฟต่ำอย่างเดียวฮะ นี่ฮะ ไฟต่ำออกจากลูกแก้วตัวนี้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจที่จะอัปเกรดนะครับ หลอดไฟนะครับ เราแถมหลอดไฟ LED นะครับ ไฟหรี่หน้าคู่หน้า แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยอีกหน้าคู่หลังคู่เลยนะครับ สนใจ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ